สวัสดีครับผม วันนี้วันที่ เจ็ดนะครับเจ็ดกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เอ้ยหกสิบห้า กับภารกิจพาพระเอกมาอาบอาบน้ำก่อน อันนี้ดูซิว่าแม่น้ำฝนบ่ ของพระสุนะครับ ส่งเป็นสัตว์ครับ เฝ้าจะเศร้า รอลุ้นว่าสิได้บ่ สิบ่คืออยู่บ่นำกันอยู่ไงนั่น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  เอาในน้ำนี่บ่ลูกพี่ นั่นนั่นเดี๋ยวแล้วครับ สินิ่งบ่ท่านน่ะ เอาดมดมใต้น้ำ ลูกตัวก่อนเพิ่นก็เป็นตัวเมียครับ นี่ กับเอกมงคล แม่นี่ก็ เป็นสไตล์ชลบุรี แต่ว่าน้ำนมค่อนข้างจะแน่มึงก็ถือว่าใช้ได้ ดูเพิ่นก็ได้สูงได้ยาวอยู่ ไปขึ้นไปถึงบนยังยัดเลาะ ลุกลุกลุก ไปไหนเอกมานี่ เอกมานี่กับซาร่า นี่ เป็นตะคือบ่ สิบ่คืออยู่บ่น้ำอยู่เดี๋ยวอาบน้ำน้ำกันแล้วพุ่นละจังสิมีอาการน่าจะมีการกระโดด เช้านี่กระโดดอยู่แต่ว่ามันบ่ทันนิ่ง เออก็รอเพิ่นนิ่ง อาสละไอ้ เอกมานี่มาอาบน้ำได้ด้วย เอาลุกลุก พอแล้วพอแล้ว ขึ้นทั้งพุ่นขึ้นทั้งพุ่นลูกพี่ขึ้นทั้งพุ่น แม่นี่ก็เอาเอ๋มงคลไปแก้ครับในสูงครับแม่นี่ อ่าแต่ว่าส่วนท้ายเพิ่นก็ยังยังบางอยู่ยังไง นี่ฮะท้ายยังน้อยอยู่ นี่ครับเอกมงคลตามแล้ว เราคงสิรอรุ่นมันสิได้บ่ ขึ้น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 ก่อน เอาหามออกอยู่นี่บ่สิเหลือเลย บ่รอดครับไปไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป อย่ามาเอากันอยู่นี่ มันสิตก เออย่าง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 ไปพุ่นย่างไปพุ่น เดินไปพุ่นดูพี่หามบอกอยู่สิ คิดว่าน่าสิ นิ่งนิ่งนิ่ง มาจับเสือกให้เด้อ ไปไปไป ไปย่างคุณ ย่างคุณย่างคุณเออเดินไป มาแก้ทายมันนะเออ อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งโดดอย่าเพิ่งโดด เฮ้ยอย่าเพิ่งโดดอย่าเพิ่งโดดเดี๋ยวเดี๋ยวหาหมองพื้นที่ดีๆกัน เดี๋ยวพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอ้ยอย่าไปอย่าไปอย่าไปหน่อย อ่ะย่างดีๆก่อนเดี๋ยวตัดขาดีๆก่อน มันสิตกมันสิตกมันสิตกพระเอกสิตกน้ำ พื้นที่แคบครับพื้นที่แคบ อ่ะไปหุ่นไปหุ่นเอาย่างไปเดินได้เดินเดินนะพี่เดินพี่เดินพี่จะกระโดดจะกระโดดเดี๋ยว กระโดดแน่นอนครับตัวว่าจี รอจังหวะใดจังหวะหนึ่งนี่แหละ ไปไปเดี๋ยวเหยียบไป เอาแถวนี้ละพอพอพอ ย่อย่อเออเออย่อย่อ คำมาอาสินิ่งแล้ว มันจะปงไปที่เรา เอาเอกกระโดด สูงยาวเข่าดีครับ อ่าอย่าขยับเด้อพระเอก จะจัดการให้นี่นี่ครับฮึบฮึบโว้โห โอ้ย ยังว่าท่านนิ่งครับนี่ครับหามออกง่ายบ่เหลือเลยครับ โอ้ย อี เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปมองเรียบๆยังว่าท่านนิ่งครับอาจจะพาเขาซ่องเหนื่อยบุ หรืออาจจะบ่ทันเวลาเพิ่น นี่ครับช่วงนี้ครับปลายฝนต้นหนาวนี่ละ ออกวันจะน้อยก็อีกเดือนหนึงก็ออกพรรษาละ ควายก็เริ่มสิเป็นสัตว์นี่คือว่าจะจักมันย่ามมันมาเถอะ ย่ามมัน เดี๋ยวให้ทีมงานจับไปก่อน เอาใส่มันย่างไป นี่ฮะ เดี๋ยวจะขันป้ายไปผุนเดี๋ยวผูหน่อยสิน้ำกลนอีก จับจูงจูงล่อไปนี่นะมันพื้นที่บ่เรียบ นี่ครับลูกสาวเพิ่น เอาเอกมงคลกับแม่นี่ ได้สูงครับได้สูง นี่ นี่ครับบางคนถามว่าบางทีตัวเมีย ตัวเมียสมมติมีตัวผู้น้อยมันก็กระโดดใส่กันเองจักตัวใดเป็นตัวขึ้นตัวลงเนาะ เอ๋บางคนก็เมื่อกี้ทดสอบแล้วยังว่าท่านนิ่งครับเราก็ได้บ่ท่านได้นำปานใด อ่าทดสอบแล้วแต่ว่าตัวเมียมันขยับ บางทีมันบ่ทันถึงเวลามันก็บ่ยอม นี่ครับเป็นสัตว์อยู่ดอกแน่มึง นี่ครับบางตัวให้ตัวเมียกระโดดโค้มเด้อ หางเทื่อกับตัวถือโค้มเป็น เป็นตัวขึ้นนะครับหรือตัว ตัวโค้มหมูเป็นตัวขึ้นเบื้องยากครับกันตัวเมียโค้มกัน แต่ถ้าจะชั่วๆก็ต้องมีตัวผู้น้อยเป็นตัวเช็คนะครับ เป็นต้องใช้คำว่าตัวผู้น้อยนะครับ ตัวผู้น้อยก็คือตัวที่หำบ่ทันออก เพราะว่ากระโดดใส่แล้วมันจังสี มันจังสีบ่ได้เชื่องกัน ถ้าเอาตัวผู้หำบอกเนี่ยดึงบ่อยู่ครับ วัยรุ่น ฉะนั้นก็เอาตัวตัวผู้น้อยที่ อายุบ่เกินสัก ปีสองเดือนสามเดือนไปครับปีหนึ่งลงมาก็ได้กัน เพราะว่าน้องตัวมีความแข็งแรงปีต้นๆก็สามารถ ผสมได้เอื้อน มาอีกมาออกมา เอาไปมองได้นิ้งเฮาหรือเขาจะพาไปเขาซ่องหนิ้งเฮา จูงไปเลย กระโดดใส่มาเช้ากระโดดใส่แบบนี้ยังไม่ทันนิ่งครับ อ่าพอได้ แรงนี่ก็สิเป็น มื้อเช้าที่ไหนหรืออาจจะเป็นดึกๆอ่าควายบางตัวมันขึ้น มันขึ้นครับ ครับ ไปพาไปได้นิ่ง แม่น้ำฝนนะครับ โอ้ยจิ้มแม่นอยู่จิ้มบวมอยู่ เอ๋มันก็สิเดินข้างๆนะบ่บ่ได้ตามติดปานใดเพราะว่าหยังเพราะว่าเมื่อกี้เรา กระโดดใส่แล้วเราบ่ยอม เราบ่ยอมเราก็ รู้จักอยู่แต่ว่าแม่นอยู่นั่นดึงบ่อยากไปดึงบ่อยากไปบาดนี้ ไปไปเดินหน้าไปอีหลาไป ดึงบ่อยู่เด้เพิ่นนี่ไป ไปพุ่นไปพุ่นพาไปไปมองลงเมื่อกี้แคบโพด อาจต้องเขาซ่องอยู่บ่จัก ไปเอกมา ทีมงาน <laughs> ถ้าบ่ยอมก็บ่ค่อยอยาก กระโดดดูละ บางทีก็ คำว่าบ่ทันนิ่งคือ ธรรมชาติมันก็รอคันมันนิ่งคือมันพร้อมที่ไข่ที่ตกนะครับ หลังจากเสื่องแล้วก็ ก็คาดว่าบ่เกิน หกชั่วโมงค่ะไข่น่าจะตก มาพอกันนะครับ นี่ฮะ มีแต่เหย้าลุงเหย้าลุงตองนะฮะ โอ้ย มาเองมา นี่ครับ ขึ้นอยู่ขน้ำแน่นขึ้นอยู่ พี่น้องเพิ่นเอาควายมาเสื่องกับบางคนเพิ่นก็จับสัตว์ได้ มาบางคนก็บ่พอสิบนาทีก็เสื่องได้นะครับ บางคนอาจจะกำลังขึ้นก็มี ต้องเบิ่งจังหวะมันนำ ผสมงัวผสมควายนี่ก็ ค่อนข้างจะเป็นปัญหาเฮือน ส่วนใหญ่ก็การจับสัตว์นะครับจักมือใดมันขึ้นแท้ขึ้นจริงขึ้นปลอม อ่าถ้าบ่มีตัวผู้เช็คนะครับจะลำบากนิดนึง อ่าเดี๋ยวก็โดยทดสอบอยู่อีกสักเทื่อ ถ้าบ่คือก็สิพาเขาซ่องละรอไหม เนี่ยแม่นี่ก็เป็นแม่สูงครับแต่ว่าท้ายเพิ่นยังอยู่เป็นบักหน้าเออเป็นบักฮวงอยู่ท้ายแหลมอยู่ อ่าเอาอย่างบางคนไปแก่ ท้ายจะได้บานออกนะครับ อ่าเพิ่มแข้งขาเพิ่ม เพิ่มเนื้อหนังเพิ่มเนื้อเพิ่มหนังเพิ่มกระดูกไว้ไง เห็นมันก็สามารถแก้ได้อยู่ นี่ฮะลองมาดู เมื่อกี้อาบน้ำอยู่ก็ช่วงสี ถ้ามันกระโดดจังอยู่ใส่ห้อง แต่เบิ่งสถานการณ์ไหนเรายังท่านยอมปานใดนะครับ สำหรับสาวน้ำฝน เอาหนุ่มๆบ่ แดนมาสู่แดนประหารด้วย เรามีคนจับไปให้น้ำครับบางทีมันก็ ยังอยากเดินอยู่ แม่นี่ก็สิเฟื่อร้อยห้าสิบครับแม่มึง ชลบุรีสไตล์นะครับ ธรรมชาติมันสิรู้จักเองนะครับกันบ่ยอมก็สิบ่อยากกระโดดดูหรอกครับ เอาตัวยอมพุ่นน่ะมันยังคัก เออ นี่สังเกตนะครับ <laughs> ไปแล้วเห็นบ่ ไปทางข้างแล้ว มันก็ย่างหนีนั่นแหละลูกพี่ อืมบางทีขึ้นบ่แท้จริงมันก็ มันก็เช็คเบิ่งนะครับธรรมชาติมันเช็คเบิ่งหรือมีตัวอื่นขึ้นก็นี่บ่จัก อ่าเดี๋ยวเราลองไปก่อน มัดไว้ก่อนก็ได้เฮา อ่าเดี๋ยวตามเอกมงคลไปเบิ่งนะครับว่ามีตัวใดเป็น ขึ้นอีกบ่ อ่าสุดท้ายมันก็ย่างมาหาตัวนี้ล่ะ เดี๋ยวให้เราไปเช็ค ตัวอื่นก่อนนะครับ ตัวใดอีก เนี่ยนะ มาเอกมา ไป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 เอกไป มามามา อ่ามีตัวดอนอยู่นี่นะครับตัวดอน ลองเช็คเบิ่งอาจสิมันไปหาตัวเก่าอ่ะมัน ทำตาแลนมาซื้อบ่ที่ไหนลูกพี่ ฮะ เอาเอาคือแลนอย่าแลนอย่าแลนอย่าแลน ห่วย แตนตอดเบิ่งเด้ โอ้ เอาลองดู มีตัวขึ้นบ่ บางทีมันก็ทดสอบแล้วมันบ่ทันได้คือมันก็ หนีไปเบิ่งตัวอื่นก่อนนะครับ คือธรรมชาติ อาจจะขึ้นบ่คักบ่จักที่ไหน นี่เจอฝูงดอนนี่ครับ แม่ได้เฮาไปแต่คือ อยู่นี่ก็มีตัว เสื่องไปแล้วนะครับ ยูโรเสื่องไปแล้วแม่นี่ยังไม่ทันได้เสื่อง เปิดทุกตัวนะครับเปิดราคาทุกตัวถ้า ถ้าตัวได้เสื่องติดลูกก็สิเปิดนะครับอยู่นี่ อ่าแม่ดำสองตัวนี่ อ่าเปิดตอนนี้ว่าท่านได้ติดลูกนี่ราคา คู่นี่แสนสองครับ ตัวละหกหมื่น ถ้าติดลูกก็อีกราคาหนึ่งนะครับ นี่ครับแม่นี่บ่อยากนำแม่นี่บอกเหรอ อ่าแม่นานเสื่องแล้วนะครับเดี๋ยวรอตรวจท้อง ยูโร แม่ดอน เนี่ยนะแม่เอากินนม เอาส่งขืนอยู่อย่าไปอาบน้ำเด้ออย่าเปื้อนเด้อ แม่นมันจะบางทีเป็นตัวได้ขึ้นก้อนมันก็จะเอาตัวก่อนก้อนนะครับตัวได้ย่อมก่อน อืมได้ย่อมก่อนจะเอาตัวนั้น นี่แม่นี่คืออยู่บ่จัก ส่วนแม่นั่นเสื่องนะครับเดี๋ยวรอรอตรวจทอง ตัวใดตรวจตัวใดตรวจทองผ่านก็ พร้อมจำหน่ายครับ เอาไปเลี้ยงคุณเอาไปรุ่นเอารุ่นลูกเอารุ่นเอา อยู่นี่ ควายหลายตัวเลี้ยงบ่อ้วน <laughs> แม่นบ่เอกหรือบ่แม่น อ่าบ่แม่นแล้วก็สิวนไปหาแม่เก่าพุ่นแหล้วเนี่ยมึง อ่าดมดมดม ตรวจสัตว์ตรวจสัตว์ แม่นบ่ แม่นบ่เอกเฮาตัวใด หรือบ่แม่น สงสัยยังท่านแม่นเนาะ ไปตัดสินใจไปใส่ เอาตามไปนิดนึงครับ เนี่ยนะ ไปไปอาบน้ำซะว่าสิ นี่ครับ โอ้ยอย่าจะเจ็บตีนเถอะวะ โอ้ยลูกลังตัวนี้ ไปตัวไหนตัวไหนลูกพี่ตัวไหน พื้นที่ส่วนใหญ่กับปลูกหญ้าครับตอนนี้ นี่ปลูกหญ้าขึ้นมา หญ้าแพงโกลาผสมปนเปียกันไป ส่วนผู้ที่เขาผสมกับตอนนี้เปิดราคาหนึ่งหมื่นนะครับเลือกไปกับหนึ่งหมื่นบาท อ่าราคาหนึ่งหมื่นบาทนี่ก็ถ้าปกติก็ได้อีกรอบนึงครับ อ้าวผ่านบ่ยูโรมึง ฮะเหมือนนี้ที่ไหน เราเสื่องไปเหมือนนั้นมันสิเลย ต้องเช็คบ่ได้ สองแสนสองตัวเนี่ยส่งสิขึ้นเนี่ยครับตอนตัวนั้นเชือกไปแล้วครับยูโรอยู่ซ้ายมือเสื่องแล้ว เหลือขวามือนี่แหละ นี่เขาเอิ้นน้ำกันอยู่ครับช่วงนี้ซื้อว่าน้ำนะฮะ หรือว่ากำลังน้ำกันอยู่ น้ำกันนี่ก็ น้ำกันนี่เพราะท่านแมนมือ หาทางเถื่อน้ำไปน้ำมามันก็ยังสิกระโดดโค้มนะครับ นี่ยังเอาอีได้เลยสองอีนี่ ยูโรบ่ผ่านตัวลงผ่านหรือบ่ผ่านเดี๋ยว ลองมันกัน พอเราผสมไปแล้วนะฮะต้องเช็คย้อนกลับมือใด บางตัวก็ซึ่ง ออกออกซ้ายออกซ้ายอย่าไปขวาอย่าไปขวาให้ อืมอยู่บนน่ะแม่นี่บ่แม่ดอนนี่ได้ยัง ที่กระโดดใส่แม่ดอนนี่ครับเนี่ยมึง ตัวไทย นี่เดี๋ยวดมดมครับดมก่อนว่าจะอยู่บ่ ตามผิดตาม สงสัย ลองไปอาบน้ำกันไป อืมเอาขาอ่อน เอาเดี๋ยวตามจักหน่อยนะครับเด้อ ตามอีกจักหน่อยตรงนั้นจะ จะมีการกระโดดป่ะออกซ้ายออกซ้ายออกขวาออกขวาเออออกขวา ลงไปน้ำไปลงน้ำเด้อลงน้ำเด้อยูโรพาลงน้ำเด้อ อืม อาบน้ำน้ำกันไหมเด้อ อ่าลงน้ำลงน้ำ ฟ้ายางรอบสานะเว้ย ลงน้ำลูกพี่ลงน้ำยูโรลงน้ำลงน้ำลงน้ำ พาพยาอาบน้ำ ว้าย เออลงน้ำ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  เออลงน้ำก่อนลงน้ำก่อนแช่แนะนำดีๆเย็นๆนี่ฮะแม่นี่ครับแม่เสือก น้ำกลนนี่แหละส่ง เป็นสัตว์นะครับ อืมช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงกำลังขึ้นนะครับเพื่อกำลังขึ้นกำลังนำกันอยู่ อ่าถ้ามีการกระโดดเนี่ย ถ้ามันนิ่งปุ๊บเช็คปุ๊บกระโดดนิ่งนี่คือพร้อมผสมนะครับ ถ้าผสมเทียมนะครับผสมเทียมเผื่อถ้ามันนิ่งตอนตอนแรกซ้ำนี่มื้อเช้ากับผสมเทียมได้ครับ เว้นไปจักหน่อย ให้ช่วงเวลามันให้มัน อ่าเป็นขาเรือผสมเดึกๆก็ได้ ขึ้นแรงผสมเช้าก็ได้ นี่ครับ เมื่อกี้วนแม่สายน้ำฝนมาคือมันวน แม่ดอนหมดนี้อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป นี่ครับ ยามขึ้นมันก็ ดำน้ำหาพวกเราเว้ย เบิ่งแล้วก็ว่าท่านไหนถ้ามันขึ้นอีดีมันก็สิบ่ค่อย มันสินิ่งครับตัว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 เมียมันจะนิ่งมันสิจูงบ่ค่อยไป มันจะนิ่งสิซึมบ่กินหญ้ากินยุงเราสังเกตง่ายๆตัวนี้อาจจะกำลังนะครับกำลังกำลังเป็นสัตว์ กำลังเริ่มขึ้นกัน อาจจะบ่ทันได้ชัดเจนปานใด เอาโอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับนี่ก็ นำเสนอใน YouTube นะครับบ่ได้มาพ้อกันโดน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ